สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรนะครับ วันนี้มีสินค้ามาลงใหม่นะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าว ใส่รถไถนาเดินตามนะครับ4แถว และก็6แถวนะครับ ขากระทู้นะครับ นี่ครับ4แถวขากระทู้นะครับ สินค้าเพิ่งมาลงใหม่นะครับ แล้วก็6แถวขากระทู้นะครับ ครับเยอะเลยครับ มาเกือบ30เครื่องนะครับ นี่ครับ4แถวขากระทู้ หน้ากว้าง1เมตรนะครับหน้ากว้าง1เมตรนะครับนี่ ระหว่างขาจะอยู่ที่30เซนนะครับ ขาสามารถเลื่อนปรับได้ เป็น25เซนก็ได้นะครับ30เซนก็ได้นะครับ นี่ครับ เปิดดูด้านในครับ มา4รูนะครับเจาะมา4รูนะครับ
ไปเล็กตัวแล้ว
นี่ครับ4แถว
แถวสี่บอก
นี่ก็4แถวครับ
แถวยางพัน
นี่ก็6แถวครับ6แถวคากระทู้ครับ
1 2 3
สินค้ามาใหม่นะครับ
7 8 9
นี่ครับจานด้านใน
1
ตัวนี้จะเจาะมาทั้งหมด4รูเหมือนกันนะครับ
7 8
6แถว
9 10เป็นบ่ค่ะ
หน้ากว้าง1เมตร30นะครับ6แถว ระหว่างขาจะอยู่ที่25เซนนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ6แถวมานะครับ
มันเด่นออกมันหันอารมณ์มันเด่นออกตัวหนึ่ง
เนี่ย
จิบถู
ถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 นี่ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ